กอฟ กอดไมค์ร้องไห้ไปด้วยกันน้องเจ็บพี่ก็เจ็บค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังเป็นที่จับตามองระหว่างไมค์ที่ได้ยื่นคำร้องต่อศาลขออำนาจปกครองบุตรร่วมกับซาร่าค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีคลิปสั้นๆผ่านอินสตาแกรมแจ้งจุ๊บเป็นภาพของกอฟกับไมค์ที่กำลังยืนกอดกัน พร้อมร้องไห้ไปด้วยกัน และกล่าวความสุดซึ้งบอกเข้มแข็งมานานแล้ว อ่อนแอบ้างก็ได้ ชาวเน็ตก็ได้เข้ามาให้กำลังใจเป็นอย่างมากมายเลยค่ะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
เข้มแข็งมานานแล้วทีแบบ อ่อนแอบ้างก็ได้เว้ย